โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราจะมาดูการทดลองตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองนะครับ ซึ่งตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองเนี่ยนะครับเราจะใช้หลอดไฟ นะครับ อันนี้นะครับ เรามีอุปกรณ์อยู่ไม่กี่ชิ้นนะครับ อตอนที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เราต้องการ ไอ้นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะมี นะครับ ด้านที่เขาเห็นเป็น normal นะครับ เป็นด้าน normal เห็นไหมครับลูกศร นะครับ normal เนี่ยก็คือเป็นอะไรครับ เป็นแนวที่เราจะต้องเริ่มวัดมุม นะครับ ว่าวัดมุมไปทาง normal กี่องศา นะครับ เพื่อจะหามุมอะไรครับ มุมตกกระทบกับมุมสะท้อนนะครับ สิ่งที่ผมจะทำตอนนี้ก็คือผมจะ วัดมุมสะท้อนนะครับ แล้วให้เราดูว่ามุมตกกระทบเนี่ยนะครับ เท่ากับมุมสะท้อนนะครับ เราก็จะเอานะครับไอ้นี่วางไว้นะครับบนนี้นะครับ แล้วเราก็เอา normal เนี่ยชี้ไปหาหลอดไฟนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือต้องให้ชัวร์ก่อนว่าหลอดไฟเนี่ยนะครับ มันตรงกลางนะครับ มันมาตรงกลาง นี่คือผิวสะท้อนของเรานะครับ ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้นะครับ แต่เราวันนี้เราจะเอาแค่ด้านเดียวก็คือด้านเรียบนะครับ อย่างง่ายๆนะครับ เราก็จะวางลงไปนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าแสงมันมาลำใหญ่ๆเลย เราต้องเปลี่ยนแสงนี้ให้เป็นลำเล็กๆก่อนครับนะเพื่อจะได้เห็นว่าเฮ้ยแสงมันมาเป็นลำนะ มันสามารถ เห็นว่ามีการสะท้อน เอ้ย อ่า มีการสะท้อน เกิดขึ้นนะครับ คราวนี้ เราก็จะเอารางนี้ไปตั้ง นะครับ รางนี้ไปตั้ง นะครับ ผมเอานี้ออกก่อน นะครับ พอนี้ไปใส่ตั้งปุ๊บ เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยแสงมันไม่ได้ตรงเนาะนะครับ ไม่ได้ตรง โอเคนะครับ นี่คือตรงละ เราจะใช้สองตัวนี้ครับ อันนี้เขาเรียก slit plate นะครับ ตัวนี้ทำให้มันมีหลายเส้น นะเดี๋ยวผมจะปิดไฟตรงนี้นิดนึง นะคุณจะเห็นว่ามันมีหลายเส้นนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดเส้นครับ เราจะเลือกเส้นที่สี่ครับ เส้นที่สี่เนี่ยนะครับ จะต้องขนานไปกับแนวของ normal ไปนะครับ ขนานขนานไปกับแนว normal นะครับ ขนานไปกับแนว normal ถ้าเราไม่ชอบให้มันบานมากเราก็เลื่อนเข้ามาอย่างนี้ได้ครับ นะครับ เราสามารถทำได้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนอันนี้ให้มันตรง โอเคไหมครับ สมมติว่ามันตรงละ สังเกตนะครับ normal ยาวๆเลยนะครับ ผมจะตั้งนะ ผมไม่ชอบให้มันมีหลายเส้นเนาะ ผมจะใช้นะครับไอ้ slit plate ตัวนี้อีกอันนึงนะครับ ซึ่งมันมีแค่ช่องเดียว นะครับ ใส่เข้าไปเพื่อจะปิดทุกอย่างออก โอเคไหมครับ แล้วเราก็จะวัดนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ลงไปนะครับ นะเวลาเราวางลงไปปุ๊บ เราต้องให้มันสะท้อนกลับที่เดิมก่อน นะครับ คราวนี้เวลาวางลงไปเนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือ เราต้องวางลงไปให้ถูก นะครับ วางลงไปให้ถูกยังไงครับ เห็นเส้น component นะครับ นี่คือเส้น component เราต้องวางลงไปให้ตรงกับ component ครับ ให้ขนานกับ component และตั้งฉากกับ normal ขนานกับ component ตั้งฉากกับ normal นะครับ พอมันทำได้แล้วปุ๊บนะครับ เราก็ถือว่าโอเคแล้ว คราวนี้ผมจะปิดไฟนะครับ แล้วก็ให้เราได้เห็นว่านะครับ แล้วผมก็หมุนตรงนี้ สังเกตเห็นไหมครับ มุมตกกระทบนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูเนาะนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนะครับอ่ะผมเปิดไฟอ่อนๆอ่าสังเกตให้ดีเนาะนะครับ ผมสามารถหมุนไปที่ สิบ องศา นะครับ เห็นไหมครับ เส้นสะท้อนก็ประมาณ สิบ องศาเหมือนกัน นะครับ แล้วผมก็หมุนไปอีก ยี่สิบ องศา นะครับ สะท้อนก็ประมาณ ยี่สิบ องศาเหมือนกันนะครับ แล้วผมก็หมุนไป สามสิบ นี่คือมุมตกกระทบ นี่คือมุมสะท้อน สามสิบ นี่เห็นชัดเลยครับ เห็นไหมครับ มันสะท้อนไปที่ สามสิบ องศา ตกกระทบ สามสิบ องศาครับ แสงวิ่งมา นี่คือมุม ตกกระทบ นี่คือมุมสะท้อน แล้วก็ผมก็หมุนไปเรื่อยๆ นะครับ นี่เป็นการยืนยันว่านะ ผมมาที่ ห้าสิบ องศา นะครับ ห้าสิบ องศา ตกกระทบ สะท้อนก็ ห้าสิบ องศา นะครับ มุมวัดจากนี่ไป นี่คือมุมสะท้อน นี่คือมุมตกกระทบ นะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่าถูกต้อง โอเค นะครับ นี่คือเรื่องของการสะท้อน นะครับ เราจะเห็นว่านะครับ มุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนจริงๆนะครับ คราวนี้เราจะมาดูตอนที่สองต่อ นะ ตอนที่สองเนี่ยนะครับ เราจะหาค่าดัชนีหักเหของวัสดุชิ้นนี้นะ คราวนี้เวลาเราวางก็เหมือนกันครับ สิ่งที่สำคัญเนาะ ตอนนี้ตอนเริ่มต้นเนี่ย เส้นมันผ่าน normal หมดเลย ผมวางนี่ลงไปนะครับ นะ มันก็ต้องผ่าน normal เหมือนเดิมตอนเริ่มต้นนะครับ ผมถ้าผมวางลงไปแล้ว มันเอียงแบบนี้ เห็นด้านหลังไหมครับ ถ้ามันเอียงแบบนี้แสดงว่าผิดนะครับ ผมจะต้องให้เป็นไงครับ ให้มันกลับมาที่เส้นตรงก็คือ normal นะ เพราะฉะนั้นตอนเริ่มต้นทุกอย่างต้องผ่าน normal หมดครับ แล้วก็ ตั้งฉากกับ normal นะครับ แล้วก็ขนานกับเส้น component อ่า เรียบร้อย คราวนี้สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คืออะไรครับ ผมจะหมุนนี่ครับ นะครับ ผมจะหมุนว่านี่คือ สิบ องศา แล้วนี่คือมุมตกกระทบเทต้าหนึ่งครับ ด้านหลังเนี่ยผมจะอ่านได้ ห้า หก ประมาณ หกจุดห้า นะครับ ผมสามารถบันทึกข้อมูลได้เลยนะครับ ว่าตอนนี้ มุมตกกระทบของผมเนี่ย นะครับ ก็คือ สิบ องศา นะครับ มุมตกกระทบ นะครับ สิบ องศา นะครับ มุมสะท้อน หกจุดห้า แล้วผมก็หมุนไป ยี่สิบ นะครับ ผมก็อ่านมุม สิบ นะครับ ดูนะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ สิบสาม ประมาณ สิบสาม สิบสาม องศา นะครับ แล้วผมก็หมุนไปอีก สามสิบ องศา ผมก็อ่านมุมสะท้อน มุมสะท้อนประมาณ สิบเก้าจุดห้า นะครับ ผมก็หมุนไป สี่สิบ นะครับ ผมอ่านได้ ยี่สิบหก องศา นะครับ แล้วผมก็หมุนมา ห้าสิบ นะ ผมอ่านได้ สามสิบเอ็ด องศา นะครับ แล้วแต่เราเนาะ เราจะทำกี่องศานะครับ ตรงนี้ แต่นี่ผมทำให้ดูนะครับ นับถึงสัก แปดสิบ หกสิบ เนี่ย เราก็มาดูนะครับ มันประมาณเท่าไหร่ครับ มุมตกกระทบ หกสิบ นะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นไปจนถึง สามสิบห้า สามสิบห้าจุดห้า นะครับ เจ็ดสิบ นะ พอถึง เจ็ดสิบ ปุ๊บเนี่ย มุมหักเหก็ประมาณ สี่สิบ องศา นะครับพอถึงแปดสิบ นะครับก็ประมาณ สี่สิบสามองศานะครับก็ไล่ไป โอเคไหมแล้วเราก็บันทึกข้อมูลนะครับแล้วเราก็ไปเขียนกราฟเนาะคราวนี้เขียนกราฟอะไรเนี่ยนะครับลองไปอ่าน นะไปนั่งดูคลิปนะครับตอนที่สองเรื่องการหักเหนะครับ ก็วันนี้การทดลองก็แค่นี้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเรียบร้อย อ่ะคราวนี้เรามาดูเรื่องการหักเหเนี่ยแบบระยะประชิดนะครับระยะประชิดนะก็คือดูระยะใกล้เลยว่าเราจะเห็นการหักเหเป็นยังไงและตอนนี้ระบบเนี่ยมันถูกเซตเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเซตเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้วสิ่งที่เราจะทำก็คือนะครับนี่คือเส้นปกตินะครับเส้นปกติสองข้าง ทะลุตรงไปตรงมาไม่มีปัญหานะครับเราสามารถหมุนครับหมุนไปที่สิบองศาครับ นะครับหมุนไปที่สิบองศานะครับสิบองศาตอนนี้ นี่คือมุมนะครับมุมที่เราวัดจากปกติเส้นปกติมานี่คือมุมตกกระทบนะครับด้านหลังคือมุมหักเห นะครับซึ่งถ้าเราอ่านเนี่ยนะครับตรงนี้ก็คือ มุมตกกระทบสิบองศานะครับมุมหักเหก็ประมาณ หกจุดห้า นะครับซึ่งเราสามารถหมุนต่อไปอีกที่ยี่สิบองศา นะครับแล้วเราก็อ่านค่ามุมนะครับก็ประมาณสิบสามองศา นะครับมุมนะครับมุมตกกระทบยี่สิบมุมหักเหด้านหลังด้านหลังก็จะวัดจากเส้น normal ไปนะก็คือวัดจากเส้น normal ไปนะครับประมาณสิบสามองศาแล้วผมก็เพิ่มมาที่สามสิบองศา นะครับนี่คือมุมตกกระทบสามสิบองศามุมหักเหก็ประมาณ สิบเก้าจุดห้า หรือยี่สิบองศา นะครับแล้วเราก็หมุนไป นะครับคุณจะเห็นว่านะครับนี่มุมตกกระทบเท่าไหร่ครับสี่สิบองศาละนะครับมุมด้านหลังเท่าไหร่ครับประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับแล้วเราก็หมุนต่อไปนะครับห้าสิบ นะครับมุมตกกระทบห้าสิบนะครับมุมหักเหก็ประมาณสามสิบนะครับมุมตกกระทบหกสิบ นะครับมุมหักเหก็ประมาณสามสิบห้า สามสิบห้าจุดห้านะครับแล้วก็หมุนต่อไปนะครับได้นะครับเจ็ดสิบมุมตกกระทบก็ประมาณสามสิบแปด สามสิบเก้านะครับเกือบสี่สิบพอเป็นแปดสิบปุ๊บนะครับมุมตกกระทบก็ประมาณสี่สิบสอง นะครับตรงกลางมัน โอเคไหมครับแล้วเราก็สามารถหมุนกลับนี่คือการทดลองตอนที่สองนะครับซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับถ้าเราสามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นการทดลองตอนที่หนึ่งนะครับเราก็เช็คอีกรอบนึงว่าเอ้ยตรงไหมนะครับทุกอย่างตรงยัง normal อยู่ไหม นะครับแล้วเราก็สามารถเอานี้วางลงไป นะครับอย่าลืมนะวางให้ขนานกับ component นะครับแล้วเราก็เห็นไหมว่านะครับเริ่มต้น มันไม่มีการสะท้อนอะไรเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็หมุนนะครับ มุมตกกระทบสิบองศานะครับมุมสะท้อนก็สิบองศา นะครับมุมตกกระทบยี่สิบองศานะครับ ยี่สิบองศา มุมสะท้อนก็ยี่สิบองศาเราไม่ต้องไปวัดจากนี้ด้วยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเส้นแสงมันก็วัดให้เราด้วยโดยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับหมุนที่สามสิบองศานะครับนี่มุมตกกระทบสามสิบมุมสะท้อนก็สามสิบหมุนมาที่สี่สิบ นะครับหมุนมาที่ห้าสิบ แล้วก็หมุนมาที่ หกสิบ สังเกตว่ามุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนตลอดนะครับ นี่คือการพิสูจน์ว่านะครับมุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนนะครับ นี่คือสมบัติของคลื่น นะครับสมบัติของแสงนะครับ ที่เรามองมันเป็นคลื่นไม่ได้มองเป็นอนุภาคนะครับ เหมือนตอนที่เราทำเรื่องของสเปกตรัมนะครับ